พบกับเทคนิคการตัดซอยผมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะขอนำเสนอเกี่ยวกับการตัดผมยาว แฟชั่นผมยาวเนี่ยนะฮะ จะไม่หายไปจากแฟชั่นทรงผม เพราะว่าส่วนมาก สุภาพสตรีเนี่ยอยากจะได้ผมยาวเพื่อคงไว้ ซึ่งความเป็นสุภาพสตรีนะครับ เพราะฉะนั้น เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนะฮะศึกษาเกี่ยวกับรูปแบบการตัดผมยาวเอาไว้มากๆผมยาวเนี่ยถ้าเราจะอาศัยการตัดซอยอย่างเดียวให้ทรงผมโดดเด่นสมบูรณ์แบบเนี่ย จะเป็นไปไม่ได้สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำสี ควบคู่ไปกับการออกแบบตัดซอย ผมจะดีไซน์ออกแบบให้เหมาะสมกับรูปหน้า ใบหน้ายาวเนี่ยนะฮะ เราต้องวิเคราะห์ให้ออกก่อนว่า เราจะวางแนวทรงผมเนี่ยออกมาเป็นรูปแบบอย่างไร รูปหน้ายาวที่เหมาะที่สุดคือ พยายามตัดด้านหน้าเนี่ยให้เป็นผมม้า เอากิ๊บมาติดผมบริเวณที่เราไม่ต้องการตัดส่วนแรกเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าคุณจะตัดเป็นผมม้าบางหรือหนา คุณจะต้องแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม ถ้าหากว่าคุณต้องการให้มีหน้าม้ากว้าง คุณก็แบ่งให้เลยหางคิ้วออกลงมาถึงระดับโหนกแก้ม วิธีการแบ่งแบบนี้ก็จะทำให้การตัดผมม้าเนี่ยกว้างขึ้น เรามาเข้าสู่ขั้นตอนของการตัดกันนะครับ เจตนาของผมในการออกแบบสำหรับนางแบบคนนี้เนี่ยนะฮะ ผมจะทำหน้าม้ายาว รวบผมเข้ามาหาจุดกึ่งกลางนะฮะ โดยการใช้หวีเนี่ยนะ ช้อนไว้ล็อกไว้แบบนี้ เหตุผลที่ผมนำหวีมาล็อกไว้แบบนี้ เวลาที่เรานำกรรไกรมาตัดเนี่ย ผมจะไม่วิ่งหนีกรรไกร นะฮะ ความต้องการที่เราจะตัดให้ผมเป็นแนวตรงเนี่ย ก็จะได้มาตรฐานและง่ายในการตัดนะครับ ผมจะวัดระดับความยาวประมาณระดับตานะฮะ เป็นหน้าม้า สไตล์ฝรั่งเศส จะไม่สั้นนะครับ เห็นไหมครับประโยชน์ของการใช้หวีซอยมาช้อนหวีแทนนิ้ว ตัดทีเดียวเราเราจะได้รูปผมเป็นทรงหน้าม้าขึ้นมาทันทีนะฮะ เสร็จแล้วเรามาชมกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะฮะ บริเวณส่วนด้านริมหางคิ้วทั้งสองข้าง นะฮะ จะทำให้ผมเนี่ยเป็นแนวโค้งบริเวณด้านด้านหาง ตานะครับ วิธีการตัดผมม้าง่ายๆนะฮะ ถ้าหากว่าลูกค้ารำคาญมันยาวมากเกินไป เราก็สามารถที่จะตัดขึ้นมาได้อีก แต่ทั้งนี้คุณจะต้องเผื่อ ความยาวเอาไว้ ผมแห้งกับผมเปียกเนี่ยบางทีการยืดหยุ่นของผมเนี่ยจะมีมากและน้อยแตกต่างกัน ทางที่ดีให้เผื่อความยาวเอาไว้นะครับ เสร็จ step ที่หนึ่งแล้วนะครับ เรามาชมขั้นตอนต่อไปกันเลย ผมก็จะดึงผมด้านข้างมาข้างหน้านะครับ ดึงเฉียงมาประมาณ สี่สิบห้า องศา เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำผมหน้าม้ามาเป็นเกณฑ์วัด หลังจากนั้นเราจะนำกรรไกรเนี่ยมาวางตามภาพที่ท่านชมอยู่ ใช้คมกรรไกรด้านในนะฮะ สไลด์ซอยออกมา ค่อยๆทำองศานะครับ จากสั้นมาหายาวนะครับ ตามภาพที่ท่านกำลังชมอยู่นี้นะครับ ค่อยๆทำนะครับ เพราะว่าถ้าทำไม่ดีแล้วเนี่ยผมช่วงนี้จะหายไป นะฮะ หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปแบบผมที่สไลด์สั้นมาหายาวตามภาพที่ท่านชมอยู่นี้แต่ว่าสำหรับนางแบบคนนี้เนี่ยผมต้องการลดนะฮะบริเวณผมช่วงนี้ ให้มากขึ้นไปอีกผมก็จะทำการตัดอีกหนึ่งครั้งโดยวัดที่จุดบริเวณหางคิ้ว ตัดให้มากเข้าไปอีกนะครับกรรไกรจะวางแนวตั้งเลยนะครับอีกข้างหนึ่งที่เหลือนะครับเราจะทำแบบเดียวกันกับข้างที่ทำเสร็จแล้วหวีผมนะฮะเฉลียงมาด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับเอาผมบริเวณหางคิ้วที่ตัดผมม้ามาเป็นเกณฑ์วัดเวลาจับผมเนี่ยจุดนี้เนี่ยนะฮะผมจะดึงเลยมาแล้วนำกรรไกรวางอยู่บนนิ้วนะครับ จะค่อยๆนะฮะใช้คมกรรไกรด้านในเนี่ยนะฮะ ตัดสไลด์ลงมาเป็นแนวดิ่ง นะฮะจะได้ความยาวที่สั้นมาหายาว ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำการแบ่งตัดซอยผมบริเวณด้านหลังท้ายทอย นะฮะ ผมจะแบ่งเป็นในลักษณะรูปสามเหลี่ยม เฉียงขึ้นนะครับเป็นแนวสามเหลี่ยม หลังจากที่เราแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้แล้วนะครับ เราจะทำการ ตัดซอยผมด้านหลังท้ายทอยก่อนเป็นจุดแรกนะฮะ หวีจับผมเป็นแนวตั้งนะครับหลังจากที่เราแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมช้อนผมยกตั้งฉากให้ได้ประมาณเก้าสิบองศาห่างจากโคนนะฮะออกมาหาส่วนปลายเนี่ย ไม่กำหนดตายตัวอย่างเช่นนางแบบคนนี้ผมจะอยู่ที่ประมาณหกนิ้วนะฮะ ค่อยๆสไลด์มาเป็นลักษณะสั้นมายาวนะครับตามภาพที่ท่านผู้ชมชมอยู่นี้ นะฮะ จะค่อยๆตัดออกมาสั้นมาหายาวนะครับ นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะฮะแบ่งชั้นบนลงมาอีกประมาณหนึ่งนิ้วหรือสองนิ้วนะครับแต่วิธีการตัดจะต้องเปลี่ยนนะฮะรูปแบบการตัดใหม่จากการที่เราใช้ปลายกรรไกรทิ่มลงสไลด์ลงมาเราจะใช้ปลายกรรไกรเนี่ยหันขึ้นนะฮะ และยกผมขึ้นสูงนะฮะให้ได้ระดับประมาณเก้าสิบองศานำผมจุดกึ่งกลางของสามเหลี่ยมที่เราแบ่งไว้ครั้งแรกที่เราตัดเสร็จมาเป็นเกณฑ์วัดนะฮะหรือเป็นไกด์ไลน์นะครับ ตัดในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัดช้อนขึ้นนะฮะสไลด์ขึ้นไปแบบนี้ แล้วค่อยๆเลื่อนมือมาเพื่อให้ผมเนี่ยนะฮะบริเวณด้านหลังเกิดความทุย นะฮะ ผมบริเวณด้านหลังเนี่ยจะเริ่มไล่สั้นมาหายาวนะฮะจะเกิดความทุยต่อไปเราก็มาทำผมอีกข้างหนึ่งนะครับ โดยการแบ่งผมลงมาระดับเดียวกันกับข้างซ้าย นะฮะ ในจังหวะที่ตัดเนี่ยค่อยๆเลื่อนกรรไกรมาหาปลายผมนะครับ ไม่ใช่ว่าตัดอยู่จุดเดียวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เราจะแบ่งผมส่วนบนลงมาอีกหนึ่งชั้น นำผมที่ตัดแล้ว ของชั้นล่างและตรงกลางมาเป็นที่วัดนะครับ วิธีการตัดเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆตัดแล้วเลื่อนออกมาเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับอีกหนึ่งชั้น เราก็จะทำการตัดซอยผมอีกข้างหนึ่งที่เหลืออีกหนึ่งชั้น ให้ได้ระดับ เก้าสิบ องศา เสร็จแล้วนำจุดที่ตัดตรงกลางนะฮะมาเป็นที่วัดนะครับ เมื่อได้จุดที่เราต้องการตัดแล้วเราจะค่อยๆลงกรรไกรแล้วเลื่อนมือไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอน ที่เหลือเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะครับผมจุดกึ่งกลางเราก็จะดึงผมมาข้างหลัง ทำการตัด วิธีเดิม ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับพยายามโน้มผมมาให้มากที่สุด เพื่อรักษาความยาวของผมด้านนี้ไว้ด้วย นะครับแล้วตัดไปตาม ผมที่ตัดแล้ว เราก็จะได้ความทุย นะฮะ ผมด้านข้างก็จะต่อเนื่องกันกับผมด้านหลังโดยอัตโนมัติอีกข้างหนึ่งที่เหลือเราจะทำในลักษณะเดียวกันทั้งสองข้างนะครับ ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะตัด เราก็จะได้ผมที่ออกมาเป็นลักษณะทุย นะฮะ การเก็บผมบริเวณด้านหลังท้ายทอยเนี่ยนะฮะเราจะตัดเป็นแนวตรงได้แนวตัว วี ได้หรือถ้าหากว่าเราต้องการให้ผมเนี่ยนะฮะ ผิวเบาไม่เท่ากันเลยให้ยกผมขึ้นมาเลยนะครับจับผมยกขึ้นมาแบบนี้ให้ได้เก้าสิบองศานะครับแล้วใช้กรรไกรเนี่ยนะฮะตัดไปในรูปแบบนี้ผมจะออกมาไม่เท่ากันนะครับ เราจะยกขึ้นตัดนะครับเพื่อให้ผม ที่ถูกตัดแล้วเนี่ย ตกหล่นลงมาเป็นธรรมชาติเห็นไหมฮะปลายผมเนี่ยจะไม่เท่ากันเราก็จะทำการตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่ง ยกผมส่วนบนขึ้นมาเสร็จแล้วนะฮะหาความยาวบริเวณด้านบนอีกครั้งหนึ่ง ตัดแบบ point cutting เหมือนเดิมหรือซิกแซกแบบฟันปลาก็ได้ เชื่อมมาหาผมด้านข้างนะครับจับยกตั้งขึ้น ผม layer ส่วนมากเลยต้องมีการเช็คแนวนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็เช็คเชื่อมผมส่วนหน้าและหลัง อีกหนึ่งครั้ง โดยการจับผมแนว ตั้งนะครับจับยกขึ้นมาอีกนะฮะเป็นการเช็คเชื่อมผม นะฮะ พอเสร็จแล้วนะฮะขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยบริเวณใดเนี่ยถ้าเกิดมีความทึบอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะใช้กรรไกรเนี่ยนะฮะ จับมาสไลด์เพิ่มเติมได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้ให้คุณจับมาเป็นปลอยปลอยละประมาณครึ่งนิ้วนะฮะ ยกขึ้นประมาณ สี่สิบห้า องศาแล้วใช้กรรไกรเนี่ยนะฮะ สไลด์ออกมาไม่ต้องใช้มีดโกนนะใช้กรรไกรเนี่ยให้เป็นแนวนอนราบๆแล้วสไลด์ออกมา เราจะได้ความบางบริเวณส่วนปลายเพิ่มอีกได้ความพริ้วไหวบริเวณส่วน ด้านชายผม จุดไหนที่ทึบก็สไลด์อีกนะครับเหมือนเดิมนะฮะ สไลด์ไป หวีตรวจเช็คไปในตัวเราจะทำเทคนิคนี้ในจุดที่หนานะฮะจนกระทั่งนะฮะเข้ากันดีแล้ว เราก็จะไปทำการจัดเซตแต่งทรงผมกันต่อไป